EP 2 ต่อเลยครับ EP นี้ เมื่อกี้เล่นกันป่าเละนู่นมาแล้วตัวนู่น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  ไอ้ถุงเงินน่ะตัวดี ไปหากัดกันทำไม รอดักทางนู้นแล้ว รอดักมา มา มันไปแล้วเร็ว ร้อนสิครับ ดู EP 2 นะ FC เมื่อกี้วิ่งเข้ามาช่วยน้องหมา ไปไหนหมดแล้ว เฮ้ย นู่นตัวหนึ่ง อ่ะ สี่ขาทั้งหลาย เก่งๆ กันทั้งนั้น มา ไป นี่ โอ้โห เรื่องเข้าไปช่วยหมาใครไม่รู้ไปแล้ว ไม่ช่วยตาย หลงเข้ามาแถวนี้ตายเลย มันเล่นเลยพวกเนี้ย กัดซะมันอะ มันเยอะไง ไป ก็มีความสุขดี FC ก็ทำไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะครับ คลิปลุงหวดใครชอบก็เห็นฮะ คนที่ไม่ชอบก็ไม่เห็นแล้วครับ ก็ทำมีความสุขดีฮะ FC ผิดกฎด้วย ถ่ายติดคนอื่นมากก็เลย ถ่ายเล่นกับน้องหมานะดีที่สุดแล้ว มาเร็ว ไม่มีปัญหาดีฮะ <laughs> มีควายใช่ไหม เร็วมา